สวัสดีครับ ผมรพีพัฒน์ อินทมาศนะครับ ผู้ก่อตั้งองค์กร We Are the Pink องค์กรนี้นะครับผมตั้งขึ้นมาด้วยมีเจตนาที่จะต้องการช่วยเหลือในส่วนของสมาชิกที่ทำธุรกิจเครือข่าย ให้พบให้เจอกับคำว่าสำเร็จตามที่แต่ละคนตั้งใจไว้นะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลาย ๆ ครั้งที่ผมเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาสมัยก่อนหน้านี้ ด้วยความตั้งใจ แต่ปัญหาคือผมไม่สำเร็จสักที ศึกษาหาความรู้มากมายสร้างทีมได้อย่างเต็มที่ แต่ท้ายสุดมันก็ไม่สำเร็จสักที อย่างเช่นผมเองเนี่ยนะครับ พอผมตั้งใจทำธุรกิจเครือข่ายสักหนึ่งที่ พอผ่านไป สองถึงสาม ปีเกิดปัญหา บริษัทเพิ่มราคาสินค้า ลดคะแนนคำนวณรายได้ลงมา ลดคุณภาพสินค้า ทำให้คุณภาพสินค้าที่เคยขายอยู่ มันไม่มีคุณภาพเหมือนเก่า ปัญหาข้อต่อมาก็คือทำธุรกิจเครือข่ายไปสักระยะหนึ่ง เกิดการเปลี่ยนแผนการตลาดทำให้สมาชิกได้รายได้น้อยลง ปัญหาสำคัญสุดครับทำธุรกิจเครือข่ายไปสักพักหนึ่ง เกิดปัญหาคือคอมมิชชั่นจ่ายไม่ตรง และท้ายสุดก็ไม่จ่าย พอเกิดปัญหา สาม ข้อนี้ แต่ละคนก็ต้องหาที่ใหม่ทำเวลาไปหาที่ใหม่ก็ต้องไปสมัครใหม่เสียเงินใหม่ แล้วที่สำคัญสุดก็ต้องไปหาคนใหม่ ไปสร้างทีมงานใหม่ มันก็จะไม่เกิดคำว่ามั่นคงสักทีหนึ่ง ดังนั้นผมก็เลยมีโอกาสไปศึกษาหาความรู้ในธุรกิจเครือข่ายจากผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็เรียนรู้มาว่าการทำธุรกิจเครือข่ายให้สำเร็จคำว่ามั่นคงอยู่ที่องค์กร ถ้าตั้งแต่เราลงไปมีแต่ความมั่นคงไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร ยังไงธุรกิจเราจะสำเร็จได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ การสร้างองค์กรจะต้องมีบุคลากรที่มีความเห็นเหมือนเหมือนกัน จะต้องมีระบบในการพัฒนาสมาชิกในองค์กร ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสำเร็จให้ได้ แล้ววันนี้ในส่วนขององค์กร The Pink นะครับ ก็มีระบบซึ่งเราเรียกกันว่า หก วงกลม หก ขั้นตอนสู่ความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่าย แล้วเราก็มีสมาชิกระดับผู้นำที่มีความเห็นเหมือนเหมือนกันในการก่อสร้างองค์กรขึ้นมา เราสร้างองค์กรขึ้นมา แล้วก็ปลูกฝังเรื่องราวความถูกต้องในการดำเนินธุรกิจเครือข่าย ให้กับสมาชิกที่อยู่ภายใต้สายงานเรา แล้วเราก็มีการสร้างแบรนด์ The Pink ขึ้นมา ให้เป็นที่รู้จักในบรรดาธุรกิจเครือข่าย เพื่อหวังว่าถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เราจะสามารถดูแลสมาชิกของเราเนี่ยนะครับ ไม่ให้ไปต้องเริ่มต้นใหม่ และสมาชิกในองค์กร The Pink เวลาเข้ามาสัมผัสในการทำงาน ก็จะรู้ดีว่า โอ้วันนี้ในองค์กร The Pink เนี่ยมีระบบจริง ๆ ไม่ได้ไปหลอกคนให้เอาเงินมาลง แล้วรอรับรายได้ ซึ่งไม่ใช่ เพราะผมพูดกับสมาชิกทุกครั้งว่าการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะทำแล้วสำเร็จคนเดียว เราต้องทำงานกันเป็นทีมคำว่าทีมจะต้องมีระบบและระบบทุกคนจะต้องได้การยอมรับคำว่ามั่นคงคือองค์กรมั่นคง นะครับ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าผมสร้างองค์กรมาเพื่อต่อรองบริษัทไม่ใช่ครับ ผมตั้งองค์กรขึ้นมาเพื่อต้องการพัฒนาสมาชิกของผมให้เกิดความมั่นคงในธุรกิจเครือข่าย หากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เรายังคงใช้ระบบในการทำธุรกิจเครือข่ายเหมือนเดิม ที่ผ่านมานะครับ ผมเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาหลายที่ ทำบริษัท A บริษัท A มีปัญหา นะครับ ในขณะที่สมาชิกคนอื่นในบริษัท A ก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างไป เพราะต่างมันต่างคนต่างทำแต่ในส่วนขององค์กร The Pink เวลาเราทำงานเราทำร่วมกันเรามีร่วมหัวร่วมกัน ดังนั้นเมื่อบริษัท A มีปัญหา เราก็เปลี่ยนมาเป็นบริษัท B โดย ทั้งแผงทั้งผังเรายังมาเหมือนเดิมนั่นแสดงว่าสมาชิกเก่าของเรา มีผังองค์กรเดิมโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ทุกๆ ครั้งที่เกิดการเปลี่ยนก็คือเปลี่ยน partner แต่เราไม่ได้เปลี่ยนวิธีการและเราไม่ได้เปลี่ยนสายงาน อย่างนี้ก็จะทำให้สมาชิกเกิดความมั่นคง และเกิดความมั่นใจว่าถ้าหากตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่าย ไม่ต้องมานั่งระแวงอะไรทั้งสิ้น เพราะวันนี้เรามีองค์กรในการดูแล ในเรื่องของความมั่นคงความมั่นใจว่าเขาสามารถสำเร็จได้ในธุรกิจเครือข่ายธุรกิจนี้